มา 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 มาเล่นมา เร็วๆ อ้าว แม่เปิดจกให้ตั้งนานเพิ่งออกมาฮะ เบื่อ แม่ก็เปิดนะ เปิดกรงทิ้งไว้ให้อ่ะ อิแม่ก็นึกว่านอนหลับ เดี๋ยว วัตเตอร์ วัตเตอร์ <laughs> ตาหมูน้อย ไปเดินเล่นนะ แล้วห้ามไปกัดของกัดอะไรนะ รู้เปล่า เดี๋ยวแม่ทำงานก่อนนะ โค่เดินเล่นในบ้านนะ ห้ามไปกัดอะไรนะ อ๋อ เอาให้ไปเดินเฮ้ย ไม่ใช่ให้มาหลับคามือเฮ้ย เอ้า มาหลับเสยอะไรก่อนเนี่ย ฮะ โอ้ โจนุ้ยแม่กล่อมไป <laughs> ไปเดินเล่นไหมล่ะ ไม่ไป คอตก โอ้ ให้ไปเดินก็ไม่เดินเนี่ย นะ ไป แม่ทำงานต่อก่อนนะ แม่ทำงานหาตังค์ซื้อหนมก่อนนะ โอ้ เดินมาอ้อนนะ นะ <laughs> โอ้ โอ้ ไม่ไปละ ไม่ไปละ นอนบนมือแม่ละ ไม่ต้องทำงานแล้วมั้ง แม่ไม่ต้องทำงานแล้วมั้ง นอน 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 อ่ะ เกาให้แป๊บนึง มันสบายใช่ไหมล่ะ นิ่งอะ ดูตาดิ ตาปือเชียว ตาปือเชียว ไปเล่นไป เดินเล่นไป อีแม่ทำงานก่อน